ครับผมครับ แกงเลียงนะฮะ แกงเลียงนะครับ เสียงอึ่งร้องข้างๆก็มี จะออกข้างครัวเลยนะ นะฮะ นี่ฮะ น้ำมะขามกับน้ำปลาร้า จะร้อนแรงมาก ใส่น้ำพริกที่โขลกลงไปนะฮะ นะครับ ปลานิล ใส่ไปเลยนะครับ น้ำปลาร้ากับน้ำมะขามลงไปแล้ว บอกเลยว่าอร่อยมากนะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปด้วยคุณซึกนะฮะ นี่ฮะ ลงไปแล้วครับ พระเอกของในท้องเรื่องนะฮะ ลงไปแล้วนะครับ เป็นไงครับ โอ้โห เนื้อปลาแน่นๆนะฮะ เนื้อปลาแน่นๆนะครับ นะครับ โอ้โห เตรียมถุงเลยครับ แจกฟรี ขอบคุณที่รับชมครับ